สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับ ใส่ไว้แล้วล่ะครับ มาสิมายาม อันมื้อนี้ว่าจะมาใส่ตื่มครับ เหยื่อฮวกนะครับนี่ ใส่พี่น้องนี่ นี่ครับ เบ็ดเหยื่อฮวกครับ มาใส่ไว้แต่บางแลงแล้วครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาใส่ค่ำโพด มาใส่ค่ำมันก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ เลยมาถ่ายตอนยาม ไปเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ โอ้ อยู่เก่าอยู่ หลังนั้นก็หมุนกัน เอาละครับ หลังที่สองมีลุ้นแล้วพี่น้อง ถืกตัวนี้ เอ้า กระสังบ่ได้ออกมาอีก เอาละครับ โอ้ย ดึงยุบๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ปลาข่อตัวบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับ หมานมาแล้วครับ เบ็ดผมมัน คันมันอ่อนครับ มันเลยดึงแฮง ดึงคือดึงตัวใหญ่ดึงพี่น้อง ครับ โอ้ หลังที่สองก็หมานละ สั่งมา ครับผม หมานแล้วบาดนี้ เหยื่อฮวกครับนี่พี่น้อง เสียบเหยื่อกับเกาะอันหม่องเหง้ากกหางมันล่ะครับนี่ หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ฝนตกหนัก ไปไต่อึ่งมาจากคลิปที่แล้วแล้วครับ ก็เลยมาลองใส่เบิ่ง น้ำมันท่วมไฮ่นามานะครับ ก็เลยมาใส่เบิ่งมัน หาปลามันออกจากสระนะครับ ก็เลยมาใส่ นี่แหละ ก็สิมีเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง ไปเฮายามต่อ เบ็ดหายไปไสวะ โอ้ย มันปลาดึงจมอยู่เลย โอ้ นี่ หมูลงนะ โอ้ หลังนี้ก็หมูลง อย่างน้อยเนาะ มันหลุดละติ โอ้ย หลุดแล้วอะ โอ้ หลุดละ โอ้ย เสียดาย มาช้าโพดเนาะ วิธีการใส่ของผมก็นี่ครับพี่น้อง ให้ฮวกมันอยู่เหนือระดับผิวน้ำแล้วครับ บ่ใส่จมเลยครับ เหยื่อฮวกนี่ดีอย่างหนึ่งเด้ครับ มันปลาหลายชนิดครับกิน บ่แม่นว่าสิปลาข่อ ปลาดุก ปลาหยัง กินทุกปลาครับ เหยื่อฮวก มาครับ ยามต่อ โอ้ ดึงทุกหลังเลยตัวนี้เนี่ย นี่ก็ดึงเหมือนกัน เอ๊ะ คือยังหมบลงสิวะ ครับพี่น้อง ไปยามกันต่อครับ ผิวน้ำพอเพิ่นดิ้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไง ไป อุ้ย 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 นี่ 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 นู่น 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 อุ้ย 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 เอาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ยังจมสิ หมูลง อุ้ย มีดึงแล้วครับ มีดึงแล้ว บ่ทันหลุด บ่ทันหลุด ปลาหยังเนาะ ลุ้นนำกันครับ โอ้ย ปลาหยังเนาะ โอ้ย <laughs> ปลามันสิโตใหญ่ส่ำเก่าล่ะพี่น้อง ปลาป่นครับ <laughs> ปลาข่อ โอ้ กินเลิกแท้ ดึงเอาซะจนเบ็ดจม ว่ามันตัวใหญ่ นี่กินเลิก ป๊าด หมากเบ็ดหายเลย บ่เป็นหยัง เขามีเบ็ดสำรองอยู่ เอาเบ็ดคันใหม่ใส่ไว้ แต้มที่สองแล้วครับ สองแต้มแล้วพี่น้อง เบ็ดมื้อนี้ผมใส่ไว้ประมาณ 70 หลังครับ ไป ยามกันต่อครับ โอ้ เดี๋ยวปลดปลาตัวนี้ก่อน ตัดเลย มันเล็กปลด โอ้ กัดบ่ขาด
กินเลิก
สองแต้มแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง โอ้ ดิ้นแฮงแล้ว โอ้ย มันสิโตส่ำเก่าอีก ดิ้นแฮงตั๋วกันซื่อๆ แล้วมัน เอาแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับ โอ้ กอเขาพันลูกอุ้มเลย โอ้ย ส่ำเก่าอีหลี <laughs> นี่ครับ แต้มที่สามเฮา ครับ โอ้ มีแต่รุ่นเดียวกัน โอ้ ไงสิเป็นแม่เดียวกันบ่นี่ กระสังเข้ามา สามแต้มแล้วครับพี่น้อง
โอเค
ไปละ ไป หลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นสิ เอาละพี่น้อง ถืกเด้อนี่ ถืกกบครับ เอา โอ้ กบมากินเหยื่อฮวก ว่าแล้ว เห็นมันเต้นบางแรงนี่ นี่ โอ้ มันสัน มันมาอีกแล้ว แม่กิ้วหมดเสือก นี่ครับพี่น้อง กบผู้ก็ตัวน้อยๆ มันละครับ เห็นน้ำมันไหลแรงๆ ว่ามันปลามันสิบินมาเลย โอ้ กบ นี่ครับ แต้มที่เท่าไหร่ สี่บ่ ปลาจักตัวแล้วฮะ สามแล้วเด้เนาะ สี่แต้มนี้ เอาพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับ ลุ้นเบิ่งครับตัวนี้ ปลาค่อน้อยก็หมดละ ตัวรุ่นเดียวกันหมดเลย เอ้า หลุดซ้ำ <laughs> หลุดเหรอ โอ้ย ดิ้นบาดเดียวหลุดจ้อย หลุดอีหลี โอ้ย เสียดายอยู่ครับ เอาใหม่ ใหม่ รอตัวใหม่เนาะ เอ้า พี่น้อง เสียงดิ้น ข้างหลังนี่ครับ เอ้า ถืกตัวนี้ ขาวขึ้นแล้ว มันตายติ โอ้ย ตายกัน โอ้ย ตัวน้อยๆ ได้กินเลิกจ้ะ โอ้ พอได้อยู่ นี่ครับ ค่อน้อย ปลาป่น <laughs> ตายแล้ว ป่นบ่ได้ บ่แซ่บ ดังนั้น เป็น ได้ยินเสียงดิ้นอยู่เด้อพี่น้อง ไปครับ ไม่ โอ้โห ถืกที่ต้น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อยู่ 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 โอ้ ปลามันก็โตหล่น เดี๋ยวมัน โอ้โห เลยว่ะ นี่ มา แต้มที่ 6 แล้วพี่น้อง ครับ ตัวน้อยๆ นี่กินเลิกเลิก กระสังมา ครับ หกแต้มแล้วพี่น้องครับ เบ็ด เอ้า ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว ค่อน้อยอีกแล้ว <laughs> ส่ำกันหมดล่ะพี่น้องครับ ปลาป่น โอ้ย เกือบหลุด เอาละ น้อยก็น้อยครับ เบิ่งๆ พี่น้อง เบิ่งๆ นะครับ เห็นบ่ ส่องให้พี่น้องเพิ่นเห็นในตี้ ไปส่องเด้อกระสัง กลางกระสัง นี่ไหม นี่ครับ หก หกไม่เจ็ด เจ็ดแล้วบ่ เจ็ดแต้มแล้ว โอ้ย พี่น้องครับ หลังนี่แหม ติดกันกับหลังถือว่าหั่นล่ะครับนี่ หัวหมูลงเลยครับ แต่ว่าปลายเบ็ดมันเปียกๆ อยู่ดิ อยู่บ่ โอ้ดี อยู่ อยู่ <laughs> นั่น ติดกันเลยครับ ติดกันเลย กำโตกัน หลุดอีก โอ้ ตัวน้อยๆ นี่คันครับ หลุด หลุด โอ้ หลุด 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 นี่ครับ จะส่ำกันเบิดครับนี่ สั่งเข้ามา บาด กระชังหน่อย เขากระชังมาใส่ปลาหน่อย ส่ำกันเบิดครับพี่น้อง ปลาบ่มีใหญ่ เยี่ยม นี่พี่น้อง นี่ละ ใส่ไปหม่องฝายพอดีครับ เป็นจุ่มๆ เอ้า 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 ยังไง โอ้ ดูนี่ปลาดุกบ่ ปลาดุกสิพี่น้อง เนี่ยถืองูบางแรง โอ้ ปลาค่อ เอ้ย ตัวใหญ่ตัวงามครับ นี่ โอ้ย ใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้ เอาอีกแล้วพี่น้อง ทำงานอีกแล้วครับ เหยี่ยวฮวกเฮา โอ้ นี่พี่น้อง เต็มกำเลยครับ จักแต้มแล้ว จำบ่ได้ละ นี่ มาอีกแล้วครับ นี่ผลงานเฮา เสียบเมียกัน
หาเบ็ดครับ <laughs> ปลาถอนเบ็ด <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ มันแปนอยู่ ไปใส่ โอ้ย ต่ำ โอ้ย ดูนะพี่น้องครับ เบ็ดถอนหายไปแล้ว
พุ่น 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 ยังไง บ่แม่น
แปนลงแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก็แม่น
อุ้ย มันแปนบ่ของแล้วพุ่น ยังไงบู้นี่ มิวสิก ใส่ ใส่ ใส่
<laughs> หมดก็บ่ดึง ถืกเสยวะนี่แหม ว่ามันบ่ถืกพี่น้อง นี่ล่ะปลาสิดึงถอนไปจังซี่ล่ะนี่ นี่หมู่นั้นครับ ก็สิโตใหญ่ครับว่าหั่นนี่ เนี่ยมึงเบ็ดถอนหายหาก็บ่เห็นครับพี่น้อง กินเลิกอีกแล้ว นี่ก็สั่งนะ พี่น้องครับ หลังนี้มีลุ้นอีกแล้วครับนี่ คันโกงสิ อยู่บ่ เงียบเลย เบ็ดขาด นี่พี่น้องขาดเลยครับ โอ้ อหย่างน้อยเนาะ ตัวใหญ่จัง คันเขานี่ขาดเลย โอ้ ไม่ได้ เอาละพี่น้อง ติดกันเลยครับนี่ กับกะเบ็ดขาดว่าหั่น แต่ว่าคันโกง โอ้ บ่ถืกแล้วมันนี่ พูดน่ะ คันเบ็ดไหม โอ้ย บ่ถืกครับ ว่ามันถืก เนี่ย เอาละพี่น้อง เอาละครับ ลุ้น หลังนี้ลุ้นครับ พูดน่ะ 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 โอ้ โอ้ เออ คือปลากด เอาปลาคอ ฮึบ นี่ ตัวสวยๆครับ เอาหลุดพอดี <laughs> นี่ครับ เหยียบเอาบ่ทันตัวนี้ ครับ หลุดพอดีเลย ยกขึ้น มา หมานคือเก่าครับ พี่น้อง มีลุ้นอยู่แล้วครับหลังนี่ ปลายังจมเบ็ด เอ้ย ยังจมน้ำอยู่ โอ้ย คัน ยังล่ะ แม่นงูหรือแม่นปลาเนี่ยนี่ เป็นสัตว์ โอ้ ปลาตัวนี้ โอ้ย ปลา นั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอ้ย เบ็ดผมมันคันน้อยคันอ่อนครับ มันก็เลยถืกปลาน้อยๆ ก็มันดึงคือจั่งโตใหญ่ถืก ก็รุ่นเดียวกันเบิดครับพี่น้อง ครับ โอ้ หมาน หมานแล้วคืนนี้ เหยื่อฮวกทำงานเหรอครับ พี่รุ่นพี่น้องยินเสียงดิ้นครับ นั่นมาแล้ว มาแล้ว มันนี่ นี่ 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 กอเขาพันลูกอุ่มเลยครับ นี่แหละตรงนี้นี่ เอ้ย หลุด โอ้ย เบ็ดกอมือพอดี โอ้ เสียดาย เสียดาย หลุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดให้ยากเลยจากไปตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง สามหลังติดกันนี่ยังเป็นคือกันหมด เหลือโตบ่ล่ะ ว่าหันหลุดไปแล้วครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันอาจสิเหลือนะ หลุดแล้วมั้ง ตัวบ่ อึ๊บ โอ้ย นี่มันเหลือ พุ่นหลังหนึ่งครับ หมู่เขาป้าเขาพุ่นน่ะ เดี๋ยวหลังนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ น้ำลึกๆ นี่ก็มีปลาแต่ว่ามันมีแค่หลังเดียว เอาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง เชื่อ มึงกี่ล่ะ อู้ นั่นดิ นั่นดิ อิหยัง โอ้ ปลาไหล อุ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง นี่ นี่ แหม ฮวกทำงานอีกแล้ว ปลาไหล <laughs> โอ้ ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลใหญ่ ฝนตกเลยครับพี่น้อง ฝนตก น้ำมันท่วมไฮ่นา ก็เลยมาใส่มันครับ หาปลาบืนออกจากสามา ก็ได้ผลอีหลีครับนี่ โอ้ย กินเลย โอ้ย กินเลย นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ออมอิ่มเหรอครับนี่ หลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้อง เสียดายตัวหันปลาหลุดซ้ำ หลังก้อนสิฮอดสุดท้ายนี่ไง นี่กิน เบ็ดกิ้ว สรุปให้พี่น้องมันเบิ่งกันบาด สิได้ลากันไปแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้าค่อยเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มันสิยาวโพด นี่มาเบิ่งครับพี่น้อง สรุปยอดต้องใส่ได้มื้อนี้ ทั้งกบทั้งปลาล่ะพี่น้องเบิ่งครับ ผมก็ลืมนับจักมันเล็กตัวจักแต้มหมู่นี่พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ถือว่าหมานเติบครับนี่ นี่ครับ โอ้ย หมานหมานครับนี่ ทั้งกบทั้งปลาทั้งเอี้ยนครับ มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับ ตอนกู้ยามมื้อเช้าสิมาเนาะ อันนี้ผมย้านมันยาวเกินนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ก็สิลาไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับพี่น้อง ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม